บุญราชท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ในนามของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดมุกดาหาร ผู้เข้าร่วมกิจกรรมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีจัดกิจกรรม Big Day รณรงค์เชิญชวนประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสในวันนี้ สืบเนื่องจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดมุกดาหาร ได้จัดทำโครงการพัฒนานวัตกรรมช่องทางการเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมือง กิจกรรมประชาสัมพันธ์เชิญชวนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มจำนวนผู้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ให้แก่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งและพี่น้องประชาชน และเพื่อเสริมสร้างภาคีเครือข่าย รวมถึงสื่อมวลชนในการประชาสัมพันธ์ เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไปในวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม 2566 ที่จะมีขึ้นนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้ประชาชนเกิดความตื่นตัวออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่น้อยกว่า80%ผู้เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วย หัวหน้าส่วนราชการทุกส่วน อปพร.ตำรวจ สมาชิก ศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยตำบล กำนันผู้ใหญ่บ้าน อสม.กลุ่มผู้นำสตรีนักเรียนลูกเสือรวมทั้งพี่น้องประชาชน เพื่อพัฒนาประชาธิปไตย บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผม ใครขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารได้กรุณากล่าวเปิดกิจกรรม Big Day รณรงค์เชิญชวนประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และหย่อนบัตรเลือกตั้งแบบแบ่งเขต เลือกตั้งและบัญชีรายชื่อขอเรียนเชิญครับ
มุกดาหาร ท่านปลัดจังหวัดมุกดาหาร ท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนราชการ ท่านผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดมุกดาหาร ตลอดจนพ่อแม่พี่น้อง ชาวมุกดาหารผู้ร่วมอุดมการณ์รักประชาธิปไตยที่เคารพทุกท่านนะครับ กับผมนายวรญาณ บุญณราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร วันนี้มีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมเดินรณรงค์ Big Day เพื่อประชาธิปไตยของจังหวัดมุกดาหารการขับเคลื่อน กระบวนการในการที่จะขับเคลื่อนประชาธิปไตยให้เป็นหลักในการที่จะบริหารบ้านเมือง กระบวนการการเลือกตั้งนั้นถือว่าเป็นกลไกสำคัญที่ จะทำให้กับเรากำลังจะเลือกผู้ที่มาบริหารบ้านเมืองแทนเราในวันที่ 14 ยังหน่วยเลือกตั้งของแต่ละท่านที่มีสิทธิ์นะครับ เป้าหมายของจังหวัดมุกดาหารนั้น เราต้องการให้พี่น้องประชาชนได้ตื่นตัวได้เคารพสิทธิของตนเองในการที่จะลุกขึ้นมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้แทนราษฎร ทั้งแบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อ เรามีความคาดหวังคาดหมาย และเราคิดว่าวันนี้เป็น กำลังเป็นพลังอย่างยิ่งที่แสดงให้เห็นว่าชาวมุกดาหารของเรานั้นจะมาใช้สิทธิ์ไม่ต่ำกว่า 80% ให้ได้นะครับ วันนี้พวกเราทุกคนคงจะได้พร้อมใจกันในการที่จะร่วมรณรงค์และก็เชิญชวนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนนะครับที่ได้ร่วมกันในการ เดินรณรงค์ Big Day ในวันนี้นะครับ ก็ขอให้การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ประสบความสำเร็จนะครับ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดกิจกรรม Big Day รณรงค์เชิญชวนประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. 2566 และขอให้การจัดกิจกรรมดำเนินไปด้วยดี บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่กำหนดไว้ทุกประการขอบพระคุณครับ
เลือกตั้งนะครับ บัตรนี้จะเป็นบัตรสีม่วงนะครับ เป็นบัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบ แบ่งเขตเลือกตั้งครับ ครับตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ชูบัตรให้ดูนะครับ เสร็จแล้วท่านก็จะพับ และหย่อนลงในหีบบัตรเลือกตั้งครับ ซึ่งเป็นวิธีการในการเลือกตั้งในวันนั้นในคูหานะครับ ของการเลือกตั้ง นะครับพับเสร็จเรียบร้อยบัตรก็จะเหลือด้านหน้าแบบนี้นะครับ และก็จะหย่อนลงในหีบบัตรเลือกตั้งด้วยตนเองครับ ครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารได้หย่อนบัตรเลือกตั้งลงในหีบบัตรเลือกตั้งนะครับของหีบบัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งและบัตร ใบที่สองครับ จะเป็นบัตรแบบ บัญชีรายชื่อนะครับจะมีสีเขียวครับข้อสังเกตคือสีเขียวจะเป็นบัตรแบบบัญชีรายชื่อนะครับ เช่นเดียวกันครับเมื่อท่านได้ทำเครื่องหมายบนบัตรเลือกตั้งเรียบร้อยท่านก็จะพับบัตรด้วยตนเองนะครับ ครับเมื่อพับเสร็จเรียบร้อยก็จะมีลักษณะเช่นนี้ครับเสร็จแล้วท่านก็จะหย่อนบัตรลงในหีบบัตรเลือกตั้งด้วยตัวเองนะครับวันนั้นก็เช่นเดียวกันครับเราจะเป็นผู้หย่อนบัตรเลือกตั้งลงในหีบบัตรเลือกตั้งด้วยตนเอง 3 2 1เชิญครับ
เอาเคลื่อนนะครับขบวนที่4เคลื่อนแล้วก็จะเป็นขบวนที่5ขบวนนักศึกษากศนรดจิตอาสาลูกเสืออาสากกต นะครับขบวนที่6ขบวนสุดท้ายเป็นขบวนกลองยาวคณะบ่อไล่บ่อหนี ครับ นะ นักศึกษากศนรดจิตอาสาลูกเสือกกต นะครับขบวนที่5นะครับ อ้าวลูกเสือเคลื่อนเลยครับลูกเสือเคลื่อนเลยครับ แล้วก็ขบวนสุดท้าย ขบวนกลองยาว บ่อไล่บ่อหนี นำทีมโดย ประธานบาน สวยงามสวยงามสวยงาม พร้อมเพรียงมีพลัง ขอชื่นชมขอขอบคุณกกตมุกดาหารนะฮะท่านผอ.จักรินจัดงานได้สุดยอดยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะครับ ขอบคุณทุกคนทุกภาคส่วนทุกท่านนะครับ เอาค่อยๆเดินค่อยๆเคลื่อนนะครับ ลักษณะการเดินแถวตอนสี่แถวนะครับพี่น้องครับแถวตอนสี่แถว นะครับเดินให้สวยงามทักทายพี่น้องประชาชนโบกไม้โบกมือนะครับระหว่างเดินทางก็ทักทายประชาชนนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสโบกไม้โบกมือเชื้อเชิญชวนพี่น้องประชาชนให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้ให้เยอะๆให้มากๆนะครับขอชื่นชมขอขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนทุกภาคส่วนขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทีมงานขอขอบคุณนะครับทีมงานที่ถ่ายทอดโดยสปทมุกดาหารประชาสัมพันธ์จังหวัดมุกดาหารพี่น้องประชาชนสื่อมวลชนทุกภาคทุกแขนงทุกสำนักที่มาวันนี้ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับ เอาขบวนกลองยาวบรรเลงบรรเลง ขบวนสุดท้ายกำลังจะเคลื่อนนะครับ ขบวนกลองยาวคณะบัวไล่บัวหนี นำทีมโดยท่านประธานทองม้วนนะครับเยี่ยมเลยวันนี้ ขอบคุณเครื่องเสียงสุดยอดเลย
ขอให้ประชาธิปไตยจงเจริญ